วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีที่จะช่วยคุณในการขยายกลุ่มลูกค้าบน Facebook ของคุณให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น คุณสามารถที่จะส่งข้อมูลของสินค้าหรือธุรกิจของคุณไปสู่กลุ่มคนเหล่านี้ได้โดยไม่ยากนะครับ วิธีนี้เรียกว่า Facebook Lookalike เดี๋ยวผมมาแสดงวิธีทำให้คุณดูครับ ช่วงอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมลองเปลี่ยนแนวทางในการนำเสนอวิดีโอของผมนะครับ แล้วก็พยายามที่จะโปรโมทวิดีโอของผมเนี่ยให้คนที่มีความสนใจเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ได้เห็นมากขึ้น ผมใช้ Facebook เป็นหลักนะครับในการที่จะยิงโฆษณาหรือยิงโพสต์วิดีโอของผมเนี่ยไปสู่กลุ่มเป้าหมาย โดยผมใช้ฟีเจอร์ที่ Facebook ก็ให้มานะครับ เรียกว่า Lookalike แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ดีประมาณว่าผมกล้าที่จะมา บอกต่อให้คุณลองไปใช้ Facebook Lookalike ดูนะครับ แต่ที่มันดีกว่านั้นก็คือการทำ Lookalike เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีคุณก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ ผมไม่ชอบทำอะไรที่มันยากๆนะครับ มันปวดหัวครับ วันนี้ผมเลยตั้งใจในวันนี้นะครับ ที่จะทำวิดีโอแสดงวิธีทำ Lookalike คุณดูครับ ผมทำได้หมดครับ ถ้าทุกคนสดชื่น เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนจะดูว่า Lookalike ทำยังไงนะครับ เรามาดูความหมายของมันก่อนนะครับว่า Lookalike หมายความว่ายังไงนะครับ ผมสะกดให้คุณดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ Look alike นั่นเอง มันมาจาก look alike นั่นเอง แต่ภาษาผมนะครับ ผมเรียกมันว่า lookalike มันง่ายดีนะครับ lookalike ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ก็ประมาณว่าหน้าตาเหมือนๆกันนะครับ แต่ในภาษาของ Facebook การทำ lookalike ก็หมายความว่าคุณกำลังจะบอก Facebook ให้ช่วยสร้างกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับฐานข้อมูลของเรา หรือฐานลูกค้าของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณสามารถที่จะบอก Facebook ทำ Lookalike กับแฟนเพจของคุณได้ ซึ่งหมายความว่า Facebook เขาจะไปสร้างกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคนในแฟนเพจของคุณ ซึ่งคุณสามารถที่จะทำโฆษณายิงไปที่กลุ่มคน Lookalike นี้ได้นะครับ เป็นการขยายฐานลูกค้าคุณให้เพิ่มมากขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำ Lookalike ยังทำได้มากกว่านั้นนะครับ เขาสามารถจะทำ Lookalike กับสิ่งที่เรียกว่า Custom Audience งงใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น Custom Audience Pixel ถ้าใครเข้าใจนะครับ ถ้าคุณวาง Pixel ไว้บนเว็บไซต์ของคุณการทำ Remarketing นั่นเอง พอมีคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ย Facebook ก็จะเก็บ list นี้ไว้นะครับ list ตัวเนี้ยคุณสามารถที่จะทำ Lookalike ได้เหมือนกัน ความหมายก็คือ คุณสามารถบอก Facebook ให้ช่วยสร้างกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายๆ กับคนที่เคยเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณ เพื่อคุณที่จะส่งข้อความโฆษณากลับไปหาพวกเขานะครับ หรือคุณสามารถจะทำถ้าคุณมี list อีเมลของลูกค้า คุณสามารถจะบอก Facebook ให้ได้ว่าให้ไปช่วยสร้าง Lookalike กลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าของอีเมลที่คุณมีอยู่นะครับในไปค้นหามาใน Facebook นะครับก็สามารถทำได้ ในอเมริกาทำได้ระดับถึงเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ ผมเห็นฟีเจอร์นี้อยู่แต่ผมไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ สามารถบอก Facebook ได้ว่าช่วยสร้างกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เหล่านี้นะครับ ฟีเจอร์ล่าสุดที่ Facebook เขาเปิดมานะครับก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่า Page Remarketing คือคุณสามารถที่จะเก็บข้อมูลของกลุ่มคนที่เคยเข้ามาในแฟนเพจของคุณ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้คุณก็ยังสามารถทำ lookalike ได้อีกนะครับ คุณสามารถบอก Facebook ให้สร้าง list ของ lookalike ที่เป็นคนที่มีลักษณะเดียวกับคล้ายๆกับกลุ่มคนที่เคยเข้ามาในแฟนเพจของคุณนั่นเอง ฟังแล้วปวดหัวใช่ไหมครับ <laughs> แต่วันนี้ไม่ต้องปวดหัวครับ ผมเลือกตัวที่ดีและง่ายที่สุดมาให้คุณแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำ lookalike กับแฟนเพจของคุณนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในความคิดของผมนะ เป็นตัวที่ง่ายที่สุดและดีมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็คือบอกให้ Facebook สร้าง list ของกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายกับคนในแฟนเพจของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันครับ ก่อนที่เราจะมาสร้าง lookalike นะครับ ผมมาแสดงวิธีการทำโฆษณาขั้นตอนต่างๆ ในการทำโฆษณาให้คุณดูก่อนนะครับ เพื่อจะแสดงว่าไอ้เจ้า lookalike เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนไหนของการทำโฆษณาปกติที่คุณทำอยู่นะครับ ใน Facebook นะครับ การทำโฆษณาจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนใหญ่ ๆ นะครับ คือขั้นตอนที่1นะครับ คือการสร้างแคมเปญนั่นเอง เวลาคุณเข้าไปใน Facebook เวลาคุณสร้างโฆษณาคุณต้องเข้าไปใน Advert Manager นะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้ Advert Manager เนี่ยคุณไปหาคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้ได้เลยนะครับ ได้อธิบายว่าวิธีใช้ Advert Manager เป็นยังไงนะครับ สิ่งที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ยต้องทำ Advert Manager ในคอมพิวเตอร์ใน Desktop Notebook นะครับ จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ผมเล่าให้คุณฟังนะครับ เมื่อคุณเข้าไปใน Advert Manager คุณก็ทำโฆษณาปกติ ขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือสร้างแคมเปญขั้นตอนแรกคือต้องสร้างแคมเปญก่อนนะครับ แคมเปญก็จะบอกถึงวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการทำโฆษณา ยกตัวอย่างเช่นโปรโมทเพจ โปรโมทโพสต์ โปรโมทวิดีโอ หรือส่งคนไปที่เว็บไซต์อะไรประมาณนี้ คุณสามารถจะเลือก Objective ของการทำโฆษณาก่อน Facebook เขามีตัวเลือกให้คุณแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็จะสร้าง step ต่อไปเลเวลที่ 2 นะครับ สร้าง Advert Set หรือชุดโฆษณา ก็คือตัวนี้เป็นไฮไลท์เป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการทำโฆษณา เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายใน Advert Set คุณจะกำหนดว่ากลุ่มเป้าหมายคุณคือใคร budget ในการทำโฆษณาเท่าไหร่ ระยะเวลาการทำโฆษณายาวนานขนาดไหน เริ่มวันไหนหยุดวันไหนนะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเพศช่วงอายุจังหวัดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณทำโดยปกติ แล้วก็เลเวลที่ 3 คือโฆษณา คุณก็อาจจะเป็นโพสต์ คุณก็ไปเลือกโพสต์ที่คุณต้องการโฆษณา เป็นวิดีโอ คุณอาจจะอัปโหลดวิดีโอหรือไปเลือกวิดีโอที่คุณต้องการโฆษณานะครับ นี่คือขั้นตอน basic ที่ ทุกๆคนที่ทำโฆษณาบน Facebook จะทำ3ขั้นตอนนี้นะครับ แต่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ครับ ในสไตล์ของผมผมไม่ทำแบบนี้นะครับ ในสไตล์ของผมเวลาผมทำโฆษณาเนี่ยบน Facebook ผมจะเริ่มจากการสร้าง Audience ก่อน ความหมายของผมนะครับ คือผมไม่มาเริ่มสร้างแคมเปญสร้าง Advert Set แล้วก็ไปให้ Advert นะครับ ผมจะไปที่เมนู Audiences แล้วผมจะสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อน เหตุผลนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายในความคิดผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำโฆษณา เพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้เวลากับมันในการสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อน ผมอาจจะนั่งกินกาแฟคิดจินตนาการว่ากลุ่มเป้าหมายผมคืออะไร ผมสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมค่อยมาทำโฆษณา งั้นสิ่งที่ผมทำคือผมเข้าไปใน Advert Manager ไปที่เมนู Ad Audiences แล้วผมสร้างกลุ่มเป้าหมาย พอเซฟเก็บเอาไว้ปึ้งเนี่ยผมค่อยมาทำโฆษณา ก็มาสร้างแคมเปญมันเลเวลที่ 1 อย่างที่คุณทำในเลเวลที่ 2 Advert Set ผมก็สร้างอย่างที่คุณทำแต่แทนที่ผมจะมานั่งคิดเกี่ยวกับเพศช่วงอายุจังหวัดผมไม่ต้องคิดแล้ว ผมไปเลือกกลุ่มเป้าหมายจากที่ผมสร้างไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับทำให้ผมไม่ต้องกดดันนะครับ เพราะถ้าผมทำแบบนี้มันมีความรู้สึกว่าผมต้องทำให้มันเสร็จเลยนะครับงั้นไอ้ช่วงกลุ่มเป้าหมายบางทีผมจะเร่งตัวเองจะเกินไปนะครับ คุณอาจจะลองใช้วิธีผมได้นะครับ เพราะฉะนั้นโมมาตั้งนานตรงไหน lookalike lookalike <laughs> ก็เหมือนกัน lookalike อยู่ในเมนูของ Audiences ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะสร้างกลุ่มที่เป็นคนที่เป็น lookalike กลุ่มที่เหมือนในแฟนเพจของคุณเนี่ย คุณต้องเริ่มจากเข้าไปที่เมนู Audiences ในนั้นจะมีปุ่ม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มีปุ่มที่เรียกว่า create audience พอคุณกดเข้าไปมันจะมี lookalike audience อยู่ก็คือเลือกไปตรงนั้นก็จะสร้าง lookalike ที่ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าจะทำ lookalike คุณต้องเริ่มที่นี่ สร้าง lookalike ผมเขียนย่อๆนะ ย่อจังเลยนะครับ งั้น step แรกของการสร้าง lookalike คือคุณไป audiences คุณสร้าง list ของ lookalike เสร็จแล้วคุณก็มาทำโฆษณาปกติแคมเปญสร้าง advert set ใน level advert set คุณไม่ต้องสร้างไม่ต้องเลือกเพศช่วงอายุจังหวัดแล้ว คุณไปในช่องที่เรียกว่า custom audience ช่องนี้นะครับ คุณเอาเมาส์ไปคลิกจึ้งเนี่ย list ของ lookalike ที่คุณสร้างไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะมาโผล่ที่ custom audience คุณก็เลือก lookalike หรือ list ตัวไหนที่คุณสร้างไว้ที่คุณต้องการนะครับ เสร็จแล้วคุณก็มาสร้าง advert ปกติ นี่เป็นขั้นตอนเบื้องต้นในการนำ lookalike มาใช้ในการสร้างโฆษณานะครับหวังว่าคุณจะได้ ผมต้องการให้คุณเห็นภาพนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนแล้ว lookalike มันมาได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่า lookalike มันสร้างที่ไหนนะครับ ตอนนี้เรามาในขั้นตอนของการสร้าง Lookalike นะครับ ก็คือคุณไปที่อย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังคุณไปที่ Advert Manager เข้าเมนูที่เรียกว่า Audiences พอคุณเข้าไปแล้วเนี่ยกดปุ่มที่เรียกว่า Create Audience แล้วคุณจะเลือกมันจะมีตัวให้เลือกนะครับ เลือกคำว่า Lookalike Audiences พอคุณเลือกเข้าไปปึ้งนี่จะเป็นตัวเลือกที่คุณจะเห็นในเมนูนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ที่คุณต้องใส่ข้อมูลเพิ่มไป 1 คือช่องแรกครับคือ Source ก็คือแหล่งข้อมูล ของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแฟนเพจของคุณหรืออีเมลของลูกค้านี่คือ source ที่จะบอก Facebook ให้ไปช่วยคล้ายๆกับ Copy นะฮะสร้างคนที่อยู่มีความลักษณะใกล้เคียงกับ source ที่คุณมีข้อมูลที่คุณมีนะครับ 2 คือ country นะครับคุณสามารถที่จะเลือกสร้างจากประเทศไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่ว่ากลุ่มคนของคุณเป็นประเทศไหนครับ ในเคสของเราคือประเทศไทยแล้วกันจะได้ให้มันง่ายขึ้นนะครับ 3 คือ size ขนาดของข้อมูล Facebook เขาเปิดให้เราเลือกขนาดของข้อมูลได้ตั้งแต่ 1%ถึง 10%ของกลุ่มคนทั้งหมดของ Facebook นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในประเทศไทยมีผู้ใช้ Facebook ประมาณ 40 ล้านคน คุณสามารถที่จะสร้างกลุ่ม Lookalike ได้ตั้งแต่ 1%คือประมาณ 400,000 คนถึง 10%ประมาณ 4 ล้านคนนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมเลือก 1%ก็พอแล้วนะครับ คือยิ่งตัวเลขมากเช่น 10%เนี่ยความใกล้เคียงหรือความเขาเรียกคุณภาพของข้อมูลมันก็น้อยลงครับ งั้นคุณอาจจะทดลองที่ 1%ก่อนประมาณได้ประมาณ 400,000 คน แล้วคุณดูก่อนว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ 400,000 คนนี้มีถ้าเทียบกันกับเลเวลอื่นแล้วเนี่ยมีคุณภาพของข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเลือกในหน้าจอนะครับ เดี๋ยว มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่น่าอ๋อโอเค source นะมาเริ่มที่เบอร์1ก่อนนะครับ source ตัวนี้ก็คือแหล่งข้อมูลอย่างที่ผมโม้ให้คุณฟังตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ Facebook Fanpage ของเรานั่นเอง คุณแค่เอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็เลือกอาจจะคีย์ชื่อแฟนเพจของคุณมันก็จะได้แหล่งข้อมูลบอก Facebook แล้วว่าให้สร้าง Lookalike จาก Facebook Fanpage ของคุณนะครับ แต่ในกรณีที่คุณมี Custom Audience อื่นๆ ถ้าคุณเข้าใจนะฮะ เช่น Pixel เช่นอีเมล คุณมี list อยู่นั้นอยู่ใน Audience อยู่แล้ว เวลาคุณคลิกที่ Source ตัวนี้คุณก็เลือก list ของสิ่งที่คุณต้องการให้ Facebook นำไปสร้างได้นะครับ นั่นคือทั้งหมดในการสร้าง Lookalike ถ้าคุณดู step นี้ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที Facebook ทำให้หมดนะครับ งั้นนี่เป็น step เบื้องต้น ที่ผมเล่าในชาร์ตก่อน เดี๋ยวผมไปทำจริงในคอมพิวเตอร์ให้คุณดูนะครับ สรุปนะครับ เริ่มจากคุณไปที่ Audience สร้าง Lookalike ให้เรียบร้อยก่อนคุณจะได้ list ของ Lookalike มา หลังจากนั้นคุณก็ไปสร้างโฆษณาเหมือนปกติที่คุณทำก็คือ step ตะกี้ที่ผมเล่าให้คุณฟัง สร้างแคมเปญสร้าง Advert Set สร้าง Advert แต่ใน step ของการสร้าง Advert Set คุณก็มาที่ Custom Audience แล้วก็เลือก list Lookalike ที่คุณเพิ่งสร้างไปตะกี้นี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ครับ หวังว่า lookalike ในวันนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถค้นหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆบน Facebook ให้กับคุณนะครับ ถ้าคุณต้องการชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ